ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้พูดเรื่องมือถือนะฮะเป็นมือถือที่เกี่ยวข้องกับการเมืองและมือถือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ของชาติผลประโยชน์ของประชาชนและการปกป้องผลประโยชน์ประชาชนด้วยนะครับ
เอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองก่อน ไอโฟน สิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่อง ถูกแล้วแค่ผิดจังหวะ หรือว่ามันไม่ควรคะ
สำนักเลขาธิการนายกเขาออกมาตอบโต้แล้วนะครับว่าการซื้อ ไอโฟน สองล้านหกแสนบาทนั้นเขาแจกจ่ายให้กับข้าราชการระดับบริหารและระดับประสานงานของสำนักเลขาธิการนายกก็คือข้าราชการกลุ่มใหญ่ๆที่มีหน้าที่ support งานนายกไม่ว่าจะเป็นงานการเมืองงานประสานงานเลขานุการอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเขาต้องใช้มือถือฮะเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อให้ทันสมัยในการใช้เทคโนโลยีแล้วก็ลดความรุงรังของงานด้วยนะฮะสำนักเลขาธิการนายกยังอ้างว่าจริงๆแล้วก็เหมือนซื้อคอมพิวเตอร์คุณหยกเหมือนซื้อคอมพิวเตอร์เหมือนซื้อครุภัณฑ์ต่างๆกระทรวงต่างๆเขาก็ซื้อกันกระทรวงต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยเขาก็ซื้อสำนักเลขาธิการนายกก็เป็นข้าราชการประจำนะครับที่ทำงานรับใช้นายกที่เป็นข้าราชการการเมืองเพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่ฮะ
อ่ะก็ถ้าพี่จะพูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์หรือครุภัณฑ์ก็มันตั้งอยู่ในที่ทำงานกลับบ้านไม่ได้เอาไปด้วยแต่มือถือเนี่ยมันเหมือนเอาไปใช้ส่วนตัวได้ไงเอากลับบ้านเอาขึ้นที่นอนได้เอาไปเล่น เฟซบุ๊ค ได้
ก็อย่างที่บอกนี่แหละฮะว่าเขาทำกันมาจนกระทั่งมันเป็นนิจสินแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แปลกอะไรฮะแต่ชาวบ้านอาจจะรู้สึกว่าทั้งโควิดทั้งเศรษฐกิจมันแย่ทำไมมึงไม่ใช้เงินตัวเองซื้อ
มันเคยมีเรื่องแบบนี้ไหมคะเรื่องการซื้ออุปกรณ์สื่อสารแจกข้าราชการอย่างเงี้ย
อันนั้นข้าราชการนะฮะสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะสภาเคยทำเรื่องซื้อ ไอแพด สี่ แจกสสห้าร้อยคนห้าร้อยเครื่องก็เคยทำมาแล้วนะครับหลังจากสสชุดนี้หมดวาระเขาก็เอาคืนไปไปซ่อมใหม่อัปเดตใหม่แล้วก็แจกสปชยุคของคสชลุงตู่นี่นะอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้แจกอย่างเดียวนะฮะยังมีแกดเจิตแถมไปอีกให้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ทำงานเสร็จแล้วต้องส่งคืนนะครับเห็นไหมฮะว่าเขาทำกันมานานแล้วแล้วไม่ได้ให้อย่างเดียวนะฮะเขาให้ค่าโทรศัพท์ด้วยนะครับเป็นรายเดือนด้วยซ้ำไปฮะ
อันนั้นแจกนักการเมืองเลยไม่ได้แจกข้าราชการด้วยอ้าวก็แปลว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเหตุการณ์แบบนี้แล้วคราวนี้ชาวบ้านไม่สบายใจอะไรคะถึงได้กลายเป็นดราม่า
ผมอย่างที่คุณบอกคุณนะฮะชาวบ้านเขารู้สึกว่าเขาอดอยากอยากโดนล็อกดาวน์โดนอะไรต่ออะไรเงินก็ไม่คล่องทำงานก็ลำบากเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะฮะข้าราชการพวกนี้ข้าราชการระดับบริหารก็เงินเดือนเกือบแสนสสสวพวกนี้เงินเดือนเป็นแสนทำไมยังต้องซื้อให้อยู่หรือบางครั้งชาวบ้านเขาคิดว่ารัฐบาลเนี่ยชอบทำอะไรลุแก่อำนาจนะฮะเพราะว่าไม่กลัวเสียงชาวบ้านด่าต่อให้ไปฟ้ององค์กรอะไรก็แล้วแต่ฟ้องทีไรก็หลุดทุกคดีเขาก็เลยเรียกว่ารัฐบาลลุแก่อำนาจนี่ชาวบ้านก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
อ่ะอันนี้เรื่องเครื่องต่อมาเรื่องเครือข่าย
ฮะ
ที่เป็นข่าวมาสักสัปดาห์หนึ่งแล้วกรณีสองค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยจะรวมกัน
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะเพราะค่ายมือถือยักษ์ใหญ่ที่คนไทยใช้บริการอยู่ปัจจุบันนี้มีสามค่ายเพราะฉะนั้นมันมีการแข่งขันกันมหาศาลในเรื่องราคาเรื่องการให้บริการนะฮะเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆนะฮะและคนที่ใช้ประโยชน์ก็คือชาวบ้านได้ประโยชน์ทีนี้พอมันเหลือสองเนี่ยนะฮะเขาก็เลยเป็นห่วงว่ามันจะเป็นการผูกขาดไหมนะฮะคนก็เลยสงสัยมากนะครับไปดูเหตุผลของฝั่งผู้ประกอบการทั้งสองรายที่เขารวมกันก่อนนะครับว่าเนี่ยมันจะสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนะฮะ Thailand สี่จุดศูนย์ ครับเราจะเป็นหับเทคโนโลยีเราจะพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆอะไรขึ้นมาระดับโลกว่าไปนะฮะก้าวไปสู่เป็นสตาร์ทอัพนะสนับสนุนสตาร์ทอัพหรือธุรกิจ เอ ไอ สร้างระบบคลาวด์อะไรเขาก็โม้ไปนะครับเพราะว่าสองบริษัทนี้เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับแล้วกินนะ market share ในตลาดเอง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับชนะเจ้าเดิมที่มีอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าเขาก็ต้องบอกสิเพราะเขาจะรวมเขาก็ต้องบอกว่ามันมีข้อดียังไงบ้างแต่ก็มีคนแสดงความเป็นห่วงว่ามันอาจจะมีข้อเสียนะคะ
ครับแน่นอนฮะข้อเสียมีเยอะแยะเลยนะครับถ้าดูฝั่งคนที่เขาออกมา คัดค้านนะฮะอย่างเช่น ที ดี อาร์ ไอ นะฮะแล้วก็พวกการเมืองอย่างคุณธนาธรหรือองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคเขาออกมาตั้งคำถามตรงไปอย่างกสทช.และก็กขคกขคก็คือสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้านะฮะเขาบอกสององค์กรนี้ต้องปกป้องผลประโยชน์ประชาชนนะฮะเมื่อเกิดกรณีจะควบรวมอย่างนี้ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะครับไม่ใช่ปล่อยให้เขาควบรวมได้อย่างง่ายดายนี่เป็นคำถามจากผู้ที่คัดค้านนะฮะเขาบอกควรจะมีการตรวจสอบก่อนไหมควรจะมีการตั้งกรรมการศึกษาไหมควรจะหาข้อมูลไหมเพื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะครับเพราะว่าสิ่งที่ ที ดี ไอ กับคุณธนาธรบอกเนี่ยนะฮะกรณีเคสต่างประเทศเนี่ยเขามีการศึกษาอย่างละเอียดนะครับยุโรปเนี่ยนะฮะมีสี่เจ้าฮะเมื่อควบรวมเหลือสามเจ้าเขายังดีกว่าไทยนะไทยเรามีสามเจ้าแต่ควบรวมเหลือสองเจ้าในยุโรปเขาบอกว่าในเยอรมันเนี่ยนะเมื่อหลังจากควบรวมแล้วปรากฏว่าค่าใช้บริการค่าบริการเนี่ยมันแพงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในออสเตรียเนี่ยแพงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในไอร์แลนด์แพงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าแน่นอนฮะการแข่งขันมันน้อยแล้วเหลือแค่สองเจ้าใหญ่ๆในตลาด เป็นไปได้ว่าสองเจ้าใหญ่อาจจะสมยอมกันแล้วไม่พัฒนาอะไรเลยสุดท้ายราคาก็เท่ากันเพราะว่ามีโอกาสที่จะคุยกันได้นี่เป็นความเป็นห่วงของเขานะฮะหรือแม้แต่เรื่องการเมืองนะครับคุณธนาธรเนี่ยคัดค้านไว้อย่างนี้นะครับเขาบอกว่าในโลกของธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องค่าเงินมันจะมีเรื่องเทคโนโลยีพลังงานอะไรพวกนี้นะและก็เรื่องสำคัญคือเรื่อง Data เขาบอกว่าเมื่อบริษัท นะฮะที่เป็นทุนระดับชาติเนี่ยนะฮะใกล้ชิดกับคณะรัฐประหารก็มีโอกาสที่จะเอาข้อมูลของประชาชนไปทำอะไรก็ได้นะครับหรือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของทางการเมืองเนี่ยมันก็ทำให้มีปัญหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เขาเป็นห่วงในแง่เรื่องในทางการเมืองเขาบอกว่ากสทช.กับกขคควรจะเข้ามาปกป้องผลประโยชน์ประชาชนในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ
กสทช กขคควรจะเข้ามาแต่ขอฝั่งรัฐบาลก่อนรัฐบาลว่ายังไงคะ
คุณชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเนี่ยได้บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ก็คงจะได้แต่เฝ้าดูนะครับเพราะว่ารัฐบาลไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องที่จะไปห้ามปรามอะไรได้ก็เลยปล่อยให้เขาควบรวมกิจการได้นะฮะเพราะรัฐบาลเนี่ยจะดูได้ก็เฉพาะที่มันมีผลกระทบกับประชาชนนะครับเรื่องนี้เขาบอกว่ารัฐบาลไม่เกี่ยวข้องครับและก็เชื่อว่าไม่ผูกขาดหรอกครับยังไงก็แข่งขันกันสองเจ้านี่รัฐมนตรีว่าอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าที่ต่างประเทศก็บางที่มีแค่เจ้าเดียวเลยนี่ผมไม่ทราบว่ารัฐมนตรีเนี่ยไปเอาประเทศลาวประเทศเวียดนามประเทศจีนมาเปรียบเทียบกับกรณีประเทศทุนนิยมอย่างเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
แต่ถ้ากลับไปที่ข้อดีที่ทางฝั่งที่เขาจะควบรวมเขาบอกมาเนี่ยนะคะก็คือพอร่วมทุนกันทุนมันจะโตขึ้นจะได้พัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้นไง
ถ้าถามมาอย่างนี้ก็ต้องยืมคำอาจารย์สมเกียรติของ ที ดี ไอ เป็นคนตอบนะครับเขาบอกว่าที่ผ่านมามีสามเจ้าก็ยังไม่เห็นพัฒนาอินโนเวชันอะไรขึ้นมาเลยนะครับก็เห็นมีแต่เรื่องแข่งกันเรื่องโปรโมชั่นนะฮะเรื่องความเร็วและก็ประมูลคลื่นความถี่นะฮะให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นนั่นก็ไม่ใช่อินโนเวชันเหมือนกันเพราะนั่นเป็นการบริการของกสทชนะครับก็เหมือนกับการเมืองฮะเวลาพูดเรื่องนี้ผมก็อดที่จะโยงเข้าการเมืองไม่ได้นะครับการเมืองบ้านเราก็ไม่ได้มีอินโนเวชันอะไรใหม่ๆเอาบอกว่ามีแก้รัฐธรรมนูญเรื่องระบบเลือกตั้งใหม่บัตรสองใบขอโทษครับนี่เคยใช้มาแล้วเมื่อปี สี่สิบ ก็เป็นของเก่าอีกนะครับเรื่องการแบ่งพรรคแบ่งพวกสองมาตรฐานพวกเองก็ใช้มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งพวกข้าก็ใช้มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งเสร็จแล้วก็สลับกันครองอำนาจแล้วยังไม่เห็นมีการเมืองใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นที่จะนำพาประเทศชาติให้ปองดองกันได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวครับ
เลือกหลังคาต้องเลือกสเปคที่ใช่ เลือกหลังคาเมทัลชีทบลูสโคปแซกซ์ได้มาตรฐานระดับโลก ทนทานไม่ผุกร่อน รับประกัน สิบสอง ปี